เฉลิมรัฐฉัตรชัยไอศวรรย์เฉลิมขวัญประเทศไทยให้ผ่องศรีเฉลิมคุณพระบุญญาบารมี ไทยทุกที่ศรีวิไลไปทั่วกัน ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติทรงมุ่งมาดพัฒนาพาสร้างสรรค์ทรงต่อยอดโครงการงานผูกพัน ทรงหมายมั่นตามศาสตร์พระราชา เฉลิมพระเกียรติเกิกก้องผุดผ่องใส เฉลิมพระทัยทรงสมปรารถนาอัญเชิญพรพระไตรรัตน์วัฒนา ราชภัฏเทิดบูชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาและศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม